เลขศูนย์ เป็นเลขที่ใครก็มองว่า ไม่มีค่า ถ้ายิ่ง เลขศูนย์อยู่ข้างหน้า เลยหาค่าไม่ได้ แต่ลอง เปลี่ยน เอาเลขศูนย์ไปไว้ข้างหลัง ยิ่งมากตัว ก็ยิ่งจะมีค่ามากขึ้น เพราะฉะนั้น คนเรา เมื่อรู้ตัวว่าอยู่ข้างหน้า มีค่าเป็นศูนย์ ลองอยู่ข้างหลังดูบ้าง บางที เรา ที่เคยเป็นศูนย์ อาจจะไปเพิ่มค่าให้คนอื่นๆ เขาได้ แค่นี้นะ ขอบคุณครับ